สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพานาซนีนมาทำเทสีตุ๊กตาหมีเอาไม่ใช่กระต่ายนะครับเป็นกระปุกออมสิน แต่ว่านาซนีนหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนนาซนีนอยู่ไหนนะ อ้าวไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้นคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเซสีกระต่ายน้อยกันนะคะ
เทสีกระต่ายน้อยเป็นกระปุกออมสินนะครับ นี่ครับผมนี
และมีตัววิเศษอีกตัวหนึ่ง
่แล้วก็ อ๋อมีตัว
เหมือนเดิมนะคะ ตัวลายกลางนะคะ เดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู
ไหนคะ
นี่
เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูนี่เป็นหมีพวงกุญแจมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะและสีนาซนีนเลือกก็คือสี
ชมพูขาวเงิน
ชมพูขาวแล้วก็เงินนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวป๊าป๊า
แต่แต่ว่าสีชมพูมันเข้มเกินมันก็เลยต้องผสมกับอันนี้
ทำสีให้ก่อน อ้าว จะให้มันเป็นสีอ่อนเหรอคะเอาสีอ่อนๆเหรอ
ใช่
เหรอไม่เอาไม่เอาเป็นสีเข้มไปเหรอ
ให้เหมือนเสื้อ ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ มันจะได้สวยไง ดีไหม อ่าโอเคเดี๋ยวป๊าป๊าผสมสีให้นะโอเคป่ะเดี๋ยว ผสมสีกันก่อนนะให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะวิธีการทำอ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราใช้แค่สีเดียวกันก่อนนะเนาะสีชมพู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้นะนะ
เดี๋ยวทาตรงที่มันตาม
ซาแล้วนะ
ตามซอกนะครับที่ที่สีมันจะเข้าไปไม่ถึงนะ
นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง
อ่าใช่ค่ะ
ที่คอเลย
ใช่ใช่ที่คออ่าแล้วนี่ทาทาตรงคอไปก่อนแล้วก็เนี่ยตรงตรงที่มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยลูกทาทาตรงตามร่องตามร่องคอร่องขาร่องแขนอย่างเงี้ย
อะไรมันไม่ม
เออี แต่ก็ต้องทาลูกเพราะว่าเผื่อมันไหลลงไปไม่ถึงไงเราต้องทาไว้ก่อน
ซาขอก่อน
เออทาทาตรงคอไปก่อนนะ
ซาแบบนี้ใช่ไหม
ใช
กดไป่ลึกๆก่อน
ใช่ค่ะเออเอาสีป้ายป้ายลงไปเลยลึกๆเลย
กดลึกๆ
จ้ะ นี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าป๊าป๊าป๊าทำให้ดู
เฮ้ยเราจะเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงป๊าป๊าทำให้ดูก่อนนี่แล้วก็นี่จุ่มแบบนี้ไปเลยนี่จุ่มแล้วก็
จะเป็น
นี่แต้มไปเลยนี่แต้มแต้มลงไปเลยอย่างนี้อืมสีมันจะได้ลงเข้าไปข้างในด้วยลูก อ่ะหมุนสี อืม
ไม่เป็นไรปะ
ยังไหมคะ นี่ไงตรงนี้นี่ยังไม่ถึงเลยตรงนี้ ตรงแขนเออแขนเขา เออข้างหลังเออทาไปในตรงซอกตรงนี้ทาให้มันเข้าไปข้างใน อ่าโอเคค่ะ
มันไหลไป
ไม่เป็นไรไหลก็ช่างมันลูกเพราะเดี๋ยวเราก็ต้องเทอยู่แล้วไงคะ
อื ม
ลืมเหรอ
นี่แต่ว่ามันไหลลงไปข้างล่าง
<laughs> นั่นนี่ลืม ไม่เป็นไรลูก เออค่ะ น่ารักไหม น่ารักเลยตรงหูเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ค่อยเทลูก
ตรงหูอ่ะ
เทได้ตรงหูน่าจะเทได้ไม่มีปัญหา ปัญหาอยู่ที่ตรงคออย่างเดียวลูก ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ตรงคอ
แล้วตรงคอแล้วตรงขา
อืมใช่ค่ะ <laughs> ความเลย ถือดีๆสิลูก ได้ยัง
เสร็จแล้ว
โอเคยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะอ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะผสมสี เอาเป็นสีชมพูเข้มอันนึงแล้วก็สีเงินเนาะเพราะสีขาวเราอันนี้ทำเป็น ชมพูอ่อนไปแล้วโอเคไหม โอเคไหมคะโอเค โอเคค่ะใช่ค่ะทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปนะนีจะเป็น
นี้เสร็จแล้วนะคะ
คนเทนะคะเดี๋ยวสอนนะนีเทก่อนอ่ะค่อยๆยก
ลูก
อ่าค่อยๆเทนะเดี๋ยวป้าช่วย
เสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทำไงดี ป้าไม่ถนัดเลยเดี๋ยวขอย้ายกล้องแป๊บนึง ย้ายกล้องก่อนป้าไม่ถนัด
ได้แล้วนะ
อ่าโอเคย้ายกล้องเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าช่วยจับอ่าเทจาก
เอ๊
ตัวข้างบนก่อนเบาๆค่อยๆเทเออ เออนี่ค่อยๆเททีละนิดเลย
อ้าวไม่มีสีชมพูขึ้นไป
เดี๋ยวมันก็ลงมา
นี่ไงลงมาแล้ว
เออ ลงมาแล้วเดี๋ยวก็ลงนี่ไง อ่ะเราขึ้นมาข้างบนอีกหน่อย นี
จะลงไหมเนี่ย
่
หนูจะล้มเต้น
อะไรนะลูก
หนูจะล้มเต้น
หนูจะล้ม <laughs> ช้าช้าช้าๆค่ะแอบใจเย็นๆลูกค่อยๆสวยไหมอันนี้สวยเลยใช่ไหม
โอ้สวยอะ ทุกคนสวยไหมคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่า
มีอีกนะ มีอีก
โอเคยังอันนี้ไหลไปยัง ตรงแขนตรงแขนตรงนี้อ่าโอเค อ่ามาตรงหูหน่อยมาตรงหู
เสร็จแล้วนะ
หูหูเดียวกันหูเดียวกันหูเดียวกัน อ่าแล้วก็ไหลลงมาข้างล่าง
มันปิดแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
มันปิด
เออ
มันก็เอาอีกโอ๊ยมันโดน
<laughs> โดนอะไรลูก อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวปัสช่วยเทอ่า
ตรงแก้ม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 
ครับผมตรงแก้ม นี่ตรงแก้มข้างนี้ด้ว
เออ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 
ย นี่ตรงคอ
เออ เออเอ
อืม อ่ามีช้อน ช้อนอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ ช้อน อ่าแล้วนี่แกะเอาช้อนออกมาลูก เออเนี่ย แกะช้อนออกมาครับ แกะช้อนให้ป๊าป๊าหน่อย ได้ยัง อ่า นี่แล้วก็เอาช้อน ตักแล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะ
มา
โอเคไหม อ่าค่อยๆเทตรงที่มันไม่ถึงนะลูก
นี่ค่ะ
หนูก็ดูเอาตรงไหนมันไม่ถึงหนูก็เท อืม ตรงนี้ถึงแล้วลูก ดูข้างหลังสิถึงไหมข้างหลัง
อืม
เหลือตรงไหนไหม เออ ตรงนั้น
โอเค
อืม ตรงแขน อ่ะ ดูดีๆค่ะ ตรงแขนไหน อืม ป๊าป๊าเอาตั้งแล้วนะ โอเคไหม ป๊าป๊าจะตั้งแล้วนะ แล้วหนูก็ดู อ่า อันนี้เอาออกได้ เออ อ่า โอเค ป๊าป๊าต้องช่วยไหม ป๊าป๊าช่วยอีกไหม เดี๋ยวป๊าเอาช้อนอีกอันนึงก่อน อ่า เดี๋ยวป๊าเทใส่หูเขาให้
Thank you, Dick.
Thank you <laughs> อ่า
Dick.
แล้วก็ค่อยๆเทลงไปลูก นี่ เทลงไป ตรงในหูเขายังไม่นี่เลยลูกเนี่ย ตรงข้างในลูก อ่า ป๊าเทตรงนี้ให้ เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่มีเลย
ก็ป๊าป๊ามีน้ำเยอะกว่านะ
ตรงไหนคะ
ป๊าป๊ามีน้ำเยอะกว่า
อืม อ่า จะเอาสีตรงไหนมันก็ตักเอาตรงนั้น อ่า แล้วก็เทลงไป อ่า นี่ โอ้ สว
อุ้ยตรงที่มีแบบหลายสีหลายสีอะมันสวยอะ
ย อืม เหรอ
อ่า
อืม
ตัวเนี้ยมันสวยตรงที่มี สีอันนั้นด้วย
อ๋อเออก็ตักไปลูก ก็ตักใส่ไป
ตรงที่มีสี
อ้าว ตรงนี้ยังไม่ติดเลยลูก เดี๋ยวตรงหางหูเขา
โอ้ ย หนูต้องไป
อ้าว เราทำเอง อ่ะ ทำเอง ฝาทำด้านนี้ให้ เออ
ครบแล้ว
นี่ตรงขาเขายังไม่ติดเลย
นี้อีกเนี่ยตรงตรงขอบตรงขอบ ตรงขอบ
เออ ก็ทำเอาสิลูก
โอ้ ย
อ๋อ นี่ขอบตรงนี้ก็มีใช่ไหม ตรงนี้ด้วย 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 อืม
ของหนูเองนะ
จ้า
ทำไมป๊าป๊าต้องช่วย อีกเหรอ
อะไรนะ
มา
ก็เดี๋ยวป๊าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวป๊าดูที่มันจะไหลลงมาไหม ไหลไหม
ไม่ไหลแล้ว
บีบบีบเดี๋ยวป้าบีบให้ มีแต้มแต้มสี สีชมพู อืม แหม สวยแล้ว
ใช้อันนี้ต่อไหม
เอ้าเหรอตรงนี้ยังไม่ติดเลยลูก
ใช้อันนี้
ไม่ต้องค่ะลูก
ขอใช้อันนี้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะลูกแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะ
ไม่เป็นไร
แหม ตลอดเลยไม่เป็นไรไหนดูซิเต็มหรือยัง เต็มแล้วใช่ไหม
หนูขอเล่นหน่อย
โอเค
ขอเล่นหน่อยนี้ได้ไหม
เต็มแล้วค่ะโอ
หนูขอเล่นหน่อย้นี้ได้ไหม
สวยอ่ะตรงนี้ยังไม่โดน แต้มเข้าไปก่อน
หนูขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ขอเล่นหน่อย
<laughs>
หนูขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอาตรงแขนเขายังไม่โดนเลยลูกมือออกก่อนเร็ว มือออกก่อนตรงนี้ยังไม่โดนเลยไปช้อนจมเลย
เอ๊ะ
ป๊าป๊าทำช้อนจมเลยอ่ะลูก
ซ้อมของป๊าป๊าเหรอ
<laughs> ใช
ซ้อม่ของป๊าป๊าเหรอ
ทำป๊าป๊าจมเลย เขี่ยเอาก่อน
เราเขียนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าหยิบ
ว้าย ว้าย
อ่าวางไว้บนนี้
ใช้ของหนูก็ได้นะ
จ้าได้ค่ะจ้าอ่านี่โอ้โห
ใช้ของหนูไปก่อน
หมีเอาไม่ใช่หมีกระต่าย
ว้า ย ว้าย
กระต่ายของนาซนุยโอ้โห
จมอีกแล้วจมอีกแล้วจม
น่ารักเล
จมอีกอันนึง
ย เอาแล้วจมทำไมล่ะลูก
มันต้องเป็นคนทิ้งอ่ะ มันเลิกไปเร็ว
สวยจังเลย
มันเลิกไปเร็ว
สวยไหมสวยไหมอันนี้สวยไหม
มันเลิกไปแล้วมันเลิกคนทิ้งแล้ว
อ่าเลิกไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ จ้าจ้าเดี๋ยวป้าหมุนดูดิเดี๋ยวป้าดูขอดูขอเอาออกก่อนเอาออกก่อน อ่าพออย่าไปหมุนอย่าไปหมุนมันสิลูก
แง่ แง่
อ่านี่สวยแล้วค่ะ
โอ๊ย มันก็เก็บไม่ได้
นี่ตรงนี้เหลืออีกนิดนึงนี่นะลูก
ใครก็ได้ช่วยด้วยเอาซอไปเลย
<laughs> เอาสวยเลยค่ะอันนี้
ใครก็ได้ช่วยด้วยเอาซอออกไปไหน
น่ารัก อ้าวเหลือตรงนู้นยังไม่ติดเดี๋ยวตรงหูเขา ตรงหูตรงนี้เขายังไม่ติดเลยลูก
หนูขอระบายสี
อ่า
ขอระบายสีด้วยตา
อ่าโอเค
ขอระบายสีด้วยตาเลย
เหรอ
เฮ้ยมันไม่ติด
อืมสวยเลย
มันไม่ติดเลยอ่ะ
มันไม่ติดเลยเหรอคะ
เนี่ย เนี่ยมันไม่ติดจริง
อืมจ้าจ้า
ดูเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันไม่ติดจริง
จ้าก็ไม่ติดก็ดีแล้วไงลูกเราจะได้เวลาล้างก็จะล้างได้ง่ายๆ
โอ้ย ช่วยด้วย
หูเขาสวยอ่ะลูกดูสิสีชมพูเข้มเลย
โอ้ย
แล้วนี่จะเอาสีชมพูเข้มทาอีกไหม
โอ้
เอาอีกไหม
ย
หืม อะไรลูก <laughs> เลอะเลย สมน้ำหน้าเลย เลอะแขนเลย ใช่ไหมเลอะแขนเลย
เว้ยป๊าป๊าเลยจมูก
อ่ะป๊าป๊าเลอะจมูกด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวป๊าแต้มแต้มให้ตรงไหนมันยังไม่โดน ตรงคาง ตรงคางโดนหรือยังอ่ะป๊าดูก่อน เอออ่ะโอเค ตรงคางโดนแล้ว
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยอะไรคะ
คันอ่ะ
ไปล้างสิคะป่าไปล้างก่อนเร็ว
ขอเล่นก่อน
แน่
ต่อ
ยังจะเล่นต่ออีก โอ้ยสวยจังเลย
ขอเล่นหาจังเลย
สวยอ่ะลูก สวยไหมสวยไหม ป๊าป๊าว่าสวยอยู่นะ เดี๋ยวป๊าป๊าผสมสี เงินกับสีชมพูให้อีกนิดนึง เอาไหม
สีชมพูอะไรอ่ะ
สีชมพูเข้มนี่ไง ให้สีชมพูเข้มมันติดสักนิดนึง ดีไหม
เออสิ
เอาไหมเอาไหม เอาไหม อ่าด
แล้วหนูจะได้เล่นเยอะๆแต่ว่าใครก็ได้ช่วยด้วยเอาซองออกมาให้หน่อย
ี อ๋อโอเค อ่าจ้ะจ้ะ อ่า ตอนนี้เดี๋ยวจะทำสีเงินเพิ่มกับสีชมพูเข้มนะครับ เพิ่มลวดลายให้สักนิดนึงก่อน อ่า ทำตีต้องหูลงไปเลย นี่ อ่า เราไปด้านข้างด้วยอีกหน่อย อ่า ด้านหลัง อ่า ด้านหน้า อ่า จะได้มีสีเงินเงินติดมั่ง นี่ไหลลงมาสวยเลยค่ะ อ่า โอเค สวยแล้ว สวยแล้วครับ อ่า โอเค สวยงาม สวยละ โอเคค่ะ เรียบร้อย สวยงามนี่รอให้มันแห้งอย่างเดียว อ่ะ ป๊าป๊าเทสีเงินใส่ให้แล้ว เป็นไง สวยไหม อ่า สวยเลย เห็นไหม มีสีชมพูเข้มขึ้นมาด้วย เห็นไหม สวยเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นั่นเองจะเอาตัวเล็กอยู่ไหนอ่ะ ตัวเล็กอยู่นี่ อันนี้จะทำสีอะไรเนี่ย ตัวเล็ก
สีชมพูเหมือนเดิม
สีชมพูเหมือนเดิมเหรอ อ่า โอเค นี่ครับ ตัวเล็ก ตัวกุญแจน้อย ตัวน้อยๆ เดี๋ยว ต้องแกะออกไหมอ่ะ หรือว่าไม่ต้องแกะ เอาอย่างนี้เลยได้ปะ
แต่
แกะออกเหรอ
เดี๋ยวมันเลอะ
เดี๋ยวมันเลอะ อ่า โอเค เดี๋ยวป้าแกะก่อน โอเค เดี๋ยวทำตัวเล็กให้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งอัน อ่า ตอนนี้ทาเสร็จแล้วนะครับ สองตัว อ่า เดี๋ยวย้ายตัวเล็กมาก่อน เอาตัวเล็ก
โอ เค
อ่า ตัวเล็กเดี๋ยวย้ายมา
ขอทำเองได้ไหมนะ
ไม่ต้องค่ะ
หืม
นี
ทำไม่อ่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาวางไว้ในกระป๋องนี้นะครับ
แล้วก็ปล่อย ให้มันจม
อ่านี
มันลื่นนะ
่ โอเค เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเอานี้ไป วางไว้ตรงอื่นก่อน แล้วนี่ชอบมั่วมากเลยค่ะ นาซนีนเป็นเด็กมั่วๆมากเลย อ้าว ตรงหูตรงนี้ยังไม่ติดนี่นา เดี๋ยวต้องแต้มตรงหัว หัวหูหูเขาก่อน อ่า เดี๋ยวแต้มหูก่อน ยังไม่ติดดีนะคะตรงนี้ หูข้างนี้ แต้มก่อน แต้ม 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 อ่า จมูกด้วยอีกนิดนึง อ่า โอเคค่ะ เรียบร้อยสว
นี่จะเป็นสีชมพูอ่อนแล้วอ่ะ
ย โอ้ย สวยจังเลย
มันจะเป็นสีชมพูอ่อนแล้ว
น่าจะเรียบร้อยแล้ว อ่า ย้ายที่ก่อน
ไหน เอากระต่ายตัวนี้ออกมาให้หมดเลย
อ่า แล้วนี้เดี๋ยวกระต่ายนี้เดี๋ยวต้องหาพลาสติกมาลองตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหาพลาสติกมาลอง ถาดกระดาษอันนี้นะ เดี๋ยวจะต้องตั้ง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวรอให้ตรงหูเขาแห้งก่อน โอเคไหม นั้นนี่พอเล่นเล่นพอแล้วค่ะ ลูกพอแล้วค่ะ เดี๋ยวมันเลอะ
ขอ และ
มันเลอะเนี่ย มันเลอะโต๊ะไปหมดแล้ว เลอะแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอพอเอาพู่กันมาวางไว้เร็ว อ่า ไปค่ะ แล้วเดี๋ยวรอแห้งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ นี่นะครับ โอ้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหมีเทสีนะครับ แห้งเรียบร้อย ตากใช้เวลาตากตั้ง สองสาม วันเลย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับอากาศ
นี่อันนี้ตัวกาแล็กซี่มากอุ้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะแสง
อันนี้กาแล็กซี่มากเลยเนาะ
แดด โอ้นี่สวยเลยเหรอคะ อ่าค่ะ
กาแล็กซี่
พอดีก็เลยทำเยอะเลยนะครับ มีทั้งเป็นตัวหมีเล็กๆ เป็นพวงกุญแจ นี่นะครับแล้วก็มีตัวใหญ่ด้วยนะคะ
แล้วก็มีกระต่ายด้วยนะคะ
มีกระต่ายของนาซนีน นาซนีนทำเอง
นี่ เป็นกระปุกออมสิน
เป็นกระปุกออมสินด้วยนะครับ อ่า แล้วก็มีนี่หมี
รู้ไหมว่าอันไหนของหนูและอันไหนของป๊าป๊า
ตัวไหนคะ
ตัวนี้ของหนูอันนี้ของป๊าป๊าค่ะ
ของหนูเหรอกระต่ายของหนูของป๊าป๊าเป็นหมี หมีตัวนี้ใช่ไหม หมีใส่แว่นตา
ใช่ หมีกบ
<laughs> อ่า แล้วก็มีตัวเล็กด้วยนะครับ เป็นพวงกุญแจ นี่เยอะเลย
มีตัวกลาง และก็มีตัวกลางด้วย
มีตัวกลาง อันนี้ อันนี้คือไซส์กลาง เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวจะมี มันก็จะมีไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวงกุญแจห้อยประมาณแปดเซน
แต่ แต่ว่าอันนี้เป็นตัวกลางกว่า
อ๋อ ตัวกลาง ตัวกลาง <laughs> ตัวกลางกว่าใช่ไหม
ใช่ตัวกลาง
โอเค แล้วนี่เป็นตัวไซส์เล็กใช่ไหมคะ หมีหัวโตอันนี้เป็นหมีหัวโต
ใช่
ไหนหนูชอบตัวไหน ชอบสีไหน
กาแล็กซี
ชอบตัวไหน กาแล็ก่ซี่ นี่เหรอ โอ้ เป็นสีกาแล็กซี่เลยนะครับ นี่สวยงาม ดูส
แล้วป๊าป๊าชอบิสีอะไรคะ
ป๊าป๊าชอบ สีไหนดี อันนี้ไหม สีนี้ดีกว่า นี่เหมือนสีธงชาติเลย นี่สี
แล้วแล้วถ้าเพื่อนเพื่อน
แดงขาวน้ำเงิน
แล้วถ้าเพื่อนเพื่อนชอบตัวไหนคอมเมนต์มาให้ดู
โอ
ว่าช้อบสีไหน
เพื่อนๆชอบสีไหน คอมเมนต์มาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ โอ้โห เดี๋ยวมันมีสีอะไรมั่งคะ มีสีดำแดง สีส้มใช่ไหม
ส้ม สีส้มขาวค่ะ
สีส้มขาว
แล้วอันนี้สีม่วงสีส้มแล้วก็สีเขียวเข้มแล้วก็สีขาวค่ะ
สีม่วงสีส้มสีเขียว อ๋อค่ะ มีสีชมพ
สีแดงแล้วก็สีดำ
ู อันนี้เป็นสีแบล็คพิงค์เลยนี่ค่ะ
ใช่
นี่แบล็คพิงค์ แบล็ค อันนี้ก็แบล็คพิงค์ นี่ชมพูดำ
อันนี้
อันนี้อันนี้
ขาวม่วงเอ้ยอันนี้ขาวน้ำ
ขาวชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน
ขาวชมพูน้ำเงินค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้
อันนี้
อันนี้เหมือนอุลตร้าแมนเลยลูกสีตัวนี้เนี่ย ตัวนี้คล้ายๆอุลตร้าแมนเลย
ค่ะ อุลตร้าแมนค่ะ
เท่เลย
หมอนทำไม
เออแล้วก็มีสีเขียวนะคะ นี่เขียวชมพู
ใช่ เขียวชมพูอันนี้เขียวจี๊ดเลยค่ะ
อืมเขียวชมพู อันนี้เขียวเหลืองเลยค่ะอันนี้สีเขียวเหลือง
ใช่เขียวจี๊ดมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวไหนอีกตัวนี้
แล้วก็มีแดงขาวชมพูค่ะ
แดงอ๋อแดงแดงชมพูขาว
แล้วนี้
สีดำ
ดำทุกครั้ง
ดำสีดำเงินเงิน
อย่าเดียว ดำเตา
ดำเงินนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็สีชมพู
ดำเงิน
สีอะไรอีกสีส้ม ชมพูส้มแล้วก็ ดำ น้ำตาลหลายสีเลยอะตัวเนี้ยดูดูคล้ายๆเป็นหินอ่อนเลย
ส้ม นี่ค่ะทุกคนอันนี้สี
สวย อันนี้ตัวไหนคะ
นี่
อ๋อตัวนี้เป็น
เตาเตาเงินขาวค่ะ
อ๋อเทาเงินขาวแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินเงินนะครับนี่สีน้ำเงินน้ำเงินดำแล้วก็สีเงินอ่านี่นะครับดอกเป็นเงาเงาดีอ่ะลูกใช่ไหม
เตาเงินขาว เงิน แต่ว่าที่แน่ๆหนูชอบตัวนี้มากที่สุด
ออกเงาเงาหน่อย ตัวไหนจ๊ะ
ตัวกาแล็กซี่
ตัวนี้ก็จะสีน้ำเงินนี้นะครับ
และหนูก็ชอบตัวนี้ด้วย
โอ้ตัวนู้นด้วยอ่า
เป็นของหนู
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะมาทำอีก
ทำอะไรคะ
ทำอันนี้อีก
ทำอันนี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอคะอ๋อเดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามีของทำหรือเปล่า
แล้วที่สำคัญมีตะใส่หมีด้วย
<laughs> เอาซื้อซื้อซื้อมาเมื่อเช้าใช่ไหมครับเพิ่งซื้อมาเดี๋ยวเราจะมา ใช้สำหรับในการเทสีนะครับ อ่าโอเค แล้วก็อันนี้นะคะ
นี
อันนี้ก็สวยเนี่ยตัวนี้นี่ดูดินปากเขาดูปากเขามันเป็นเส้นเหมือนหมาเลยอ่ะเขาดูเหมือนหมาจังเลยลูกไม่เหมือนหมีเลยนะดูเหมือนหมา
่ แต่แต่ว่าที่ แต่ว่าที่แน่ๆ เอา อุ๊ยแต่ว่ามีสีขาว
มีสีขาวออกอยู่ข้างหลังตัวนี้ด้วยนะครับโอเค
ยังทำไม่เสร็จ
ใช่ค่ะเป็นรอยสีขาวนี่ก็สีชมพู ตัวนี้ก็น่ารัก
แล้วตัวนี้ก็สวยมากที่สุดเป็นกาแล็กซี่ดูสิ
อืม โอ้กาแล็กซี่ดูสีขาวเนี่ยสวยเลยสีน้ำเงิน
ทุกคน เลือกเองเลยนะคะ
เลือกเองเลยเหรอคะอันนี้สีส้ม สีส้มก็สวยใช่ไหมสีส้มสีส้มเหลืองนะครับ
สีส้มตี สีส้มตีสวย
สีส้มเหลืองอ่าอันนี้ก็แห้งแห้งสนิทแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ พ่นเคลือบ
ยังไม่เคลือบ
เงานะครับ
ยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งนั่นแหละเนาะเดี๋ยวป๊าป๊าไปพ่นเคลือบไว้ให้เนาะจะได้ใช้งานได้ทนทานนิดนึงนะ
เฮ้ยทุกคน ทุกคนกระต่ายกับหมีอยู่ในโซก กระต่ายกับหมีอยู่ในโซ
อยู่ในอะไรนะ
อยู่ในโซ
อะไรอยู่ในศพ
อยู่ในโซ
คืออะไรอ่ะ
เด็กอยู่ในโซ
อยู่ในศพ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อ่านี่ก็เป็นหมีไซส์ประมาณเท่าไหร่สิบแปดสิบแปดเซนใช่ไหม สิบแปดเซน ตัวตัวกำลังดีเลยถ้าเป็นพวงกุญแจน่าจะโอเคนะตัวนี้มีพวงกุญแจห้อยเนาะลูกเนาะ ห้อยตัวใหญ่ดีห้อยอ่าตัวใหญ่อันนี้นันนี้ก็เทอันนี้นันนี้ก็เทเองนะครับเลอะนิดหน่อยเพราะมันไปโดนชนอะไรกันก็ไม่รู้
แต่ว่าอันใหญ่ ตัวใหญ่แบบ นี่ นี่
ชนตัวไหนก็ไม่รู้กับตัวนี้ตัวนี้นันนี้ก็เทเองนี่ตัวนี้
แต่แต่ว่ามีลาย ข้างหลังเจ๋งมาก
ไหนดูหน่อยค่ะ
นี่ลายแมงมุ
โอ้
ม
เท่เล
ลายแมงมุม
ย ลายแมงมุมเลยเนี่ยลายแมงมุมเนี่ยเหรอเป็นใยแมงมุมเลยใช่ไหม อืมเป็นเหมือนใยแมงมุม spider เลย
spider spider
โอ้โหจิ๋วจิ๋วจิ๋ว <laughs> อืมไอตัวนี้ก็เท่นะ ตัวนี้เนี่ยตัวเขามีชุดสีเขียวด้วยดูสิเหมือนเหมือนเขาใส่ชุดเลยตัวเนี้ย
มนุษย์มนุษย์เขียว
มนุษย์เขียว
แต่ว่าอันนี้คือมนุษย์เขียวจริงๆอันนี้ก็มนุษย์เขียว
ตัวนี้ก็มนุษย์เขียว โอเค อันนี้ก็มนุษย์เขียว สีเขียวนี่สีเขียว อันนี้เขียวออกสดกว่า อันนี้จะเป็น ผสมสี
ชมพู
ชมพูด้วย มันก็เลยออกเป็นสีออกเป็น
ขาวหน่อยค่ะ นี่แต่ว่ามันเจ๋งมากเลยนะตัวนี้เจ๋งกว่าใคร
เข้ม เขาเรียกว่าสีอะไรก็ไม่รู้เขียวอะไรก็ไม่รู้
ตัวนี้เจ๋งกว่าใครเลย
ตัวนี้ก็เจ๋งเลย อันนี้ของนันนีก็จะเป็นสีชมพู สีขาว แล้วก็สีเงินนะครับ ตัวนี้
ไม่ อันนี้สี
ชมพู
ฟู
ชมพูเข้ม ชมพูอ่อน สีขาว แล้วก็สีเงิน
อะไร
มีสีเงินด้วย
ไม่แต่สีเงิน
สีเงินเนี่ย สีเงิน ไม่งั้นมันจะเป็นเงาเงาได้ไงล่ะลูก
สีเงินอย่างเดียวสิ
<laughs> อ๋อ สีไม่มีสีขาวเหรอ อ๋อ มีแต่สีเงินเลยใช่ไหมอ๋อ โอเค
ค่ะ
ป๊าป๊าจำผิด
แล้วแล้วอันนี้ก็มีสีอะไรมั่งคะ
ของป๊าป๊าเป็นสีเงินกับสีดำอย่างเดียว สองอย่าง สองสี ใส่แว่นตาด้วย เท่ด้วยเห็นไหม
แต่ว่าหนูคิดว่าน่าจะมีสีขาวอยู่นะ
มีใส่เขาใส่แว่นตา อ่า ไม่มีรูปป๊าป๊าไม่ได้ใช้สีขาวเลยค่ะ ใช้แต่สีเงินอย่างเดียว สีเงินกับสีดำนี
เข้ามาเดี๋ยวเรามาตามก่อน
่แล้วก็มีมือมือเขาใส่นวมด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาตามต่อกันค่ะ
แล้วก็ตรงหูเขาก็จะมีเป็นหัวใจด้วย
มาเริ่ม
เริ่มอะไรคะ
ตาม ต่อ ตามต่อค่ะ
ทำอะไร ทำอะไรต่อคะ
ตาม ก็ตามนี้ไง
นี่ดูข้างหลังเขาก่อน ดูข้างหลังเขาเนี่ยไหลลงมาดู
เดี๋ยวเก็บแล้วนะ เก็บ ข้างหน้าก่อน
<laughs> เก็บข้างหน้าก่อน เอาไปทำอะไรอ่ะ เก็บไปทำอะไรคะ
ก็เอามาเก็บก่อนไง
อ๋อ ไปเก็บอย่างนั้นเหรอ
แล้วค่อยมาใช้ต่อ
แล้วมาใช้ทำอะไร
ต้องเอามาเล่น
เอามาเล่นเอ้ย ไม่ใช่สิ เอาไปเล่นได้ยังไง เราไม่ใช่ของเล่นนะ
จ้า
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวป๊าใส่ห่วงให้เนาะ แล้วก็หนูก็จะเอาไปห้อยกระเป๋าใช่ไหม ใช่ไหม ห้อยกระเป๋า อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยว ป๊าป๊าพ่นพ่นเสร็จแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าไป
มามาตามต่อกันค่ะ
ทำให้ ทำอะไรอีกคะ
ตามต่อ
ทำอะไร
ตามมานี้ค่ะ
จะทำอีกเหรอ สีหมดลูก
ไม่หมด
สีหมดอยู่
ไม่หมด
สีหมดอยู่ ตุ๊กตาก็หมดแล้วด้วย หมดแล้ว
หนู
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้ว
สีอะ
สีมีนิดหน่อยค่ะ เหลือแต่ตุ๊กตาหมด เมื่อวานป๊าป๊าไม่ใช่เมื่อวานสิ วันก่อน วันก่อน วันก่อนป๊าป๊าทำให้หมดแล้วไง วันก่อนป๊าป๊าทำให้หนูหมดแล้ว
ไหน อย่ามาขี้โกง
หมดแล้ว หมดเกลี้ยงแล้ว
อย่ามาขี้โกงสิ
หมดแล้วค่ะ
หนูไม่เชื่อ
<laughs> เชื่อเถอะ เชื่อป๊าป๊าเถอะ
ไม่เชื่อ
<laughs> นี่นะครับ ตัวใหญ่ ตัวเล็กแหมนี่ค่ะ
อันนี้เสื้อ
ถ่ายคู่กันเลย น่ารักเลยค่ะ
นี่เสื้อ
ฮะ
อย่าเพิ่ง
จะพึ่งทำไม ทำอะไร มันเลอะนั่นน่ะลูก
ไม่เห็นจะรู้
เลอะ เห็นไหมเนี่ยมันเลอะสีอยู่ สีมันยังไม่แห้งนะคะ ป๊าป๊าเอาพันไว้ไม่เล่นลูกสกปรก ดูสิเนี่ย เรานี่ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ตุ๊กตาหมีเทสีนะครับ ก็มีจำนวนเท่านี้แหละเนาะ ถือว่าก็โอเคนะครับ ทำลาย ทำลวดลายตุ๊กตาหมีสำเร็จนะครับ นาซนีนเก่งมากเลย ชอบไหม ชอบทำไหม ชอบไหม
ตามอีก
ทำอีก เดี๋ยว เดี๋ยวรอ รอมาใหม่ก่อน แล้วค่อยทำเนาะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นาซนีนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย
อย่าแล้วถ้าใครชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะว่าชอบสีอะไร
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็
นี่
ฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะว่าชอบสีไหนแบบไหนนะครับ โอเค หรือว่าเพื่อนๆมี มีตุ๊กตาหมีเทสีก็เอามาโชว์กันหน่อย โอเคไหมคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครมีเยอะๆเอามาโชว์กันด้วยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
จะได้เอามาขายด้วยกัน
โอ้ค่ะ โอเคค่ะ
เย้